หลังจากที่โครงการประกวด mcot Talent Audition Project ได้ผู้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย ทางโครงการก็ได้พาน้องๆเดินทางไปพบสื่อจากหลายสำนักด้วยกัน
วันนี้ครับผมที่เราไปทำกันมาตั้งแต่เช้านะครับก็คือการเดินทางไปเยี่ยมพี่ๆนะครับที่สื่อต่างๆนะครับ
ที่แรกไปที่รายการตื่นมาคุยนะ
ว่าถ้าเกิดต้องการรู้สึกอยากทำกับพี่มดดำครับ
มีความรู้สึกยังไงคะที่โดนแย่งสามีไป
character รู้สึกยังไงล่ะ ต้องฆ่ามัน
ต้องขอบคุณมากๆที่ตื่นมาคุยกับเราในเช้าวันนี้นะครับทุกท่านครับ
แล้วก็ที่ที่สองเราไปที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ ไปที่รายการดาวกระจายค่ะ
ฝากเป็นแฟนดาวกระจายหน่อย
ยังไงก็ช่วยติดตามชมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
เฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหน
ไปทีวีพูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้ผ่านเข้ามาเลยยี่สิบคนสุดท้ายแล้ว
ก็เรียกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าพวกเราทั้ง ยี่สิบ คนก็มี character แตกต่างกันไป
พิธีกรหน้าใหม่ที่ว่ามาเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
และปิดท้ายกับสุดยอดรายการบันเทิงของประเทศไทย รายการ Nine Entertain
ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
หลังจากเดินสายพบสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนมีฝันทั้ง ยี่สิบ คนสุดท้าย ก็ได้เข้าเรียนในหลักสูตรการพัฒนาบุคลิกภาพ และการเป็นพิธีกรมืออาชีพจาก Superstar Academy
ดูให้ไปเลยค่ะ ให้ฟรีเลยนะคะ
มีหน้าที่สวยนะครับเพราะกระบอกอันนี้นี่เองนะครับ
เดี๋ยวไปพบกันในช่วงหน้าเลยค่ะว่าแพทจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอ
พวกเรามีจินตนาการแล้วก็มีไหวพริบที่ค่อนข้างดี แต่ว่าพวกเราจะไปพลาดพวกเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
หลังเข้าคอร์สเรียนกันอย่างเข้มข้น เพื่อให้คนมีฝันทั้ง ยี่สิบ คนสุดท้ายไม่เครียดจนเกินไป ช่วงนี้ให้ทั้ง ยี่สิบ คนพักกันตามอัธยาศัยกันก่อน หลังจากได้เรียนรู้เรื่องการปรับบุคลิกภาพและหลักการพูด ต่อไปเป็นการทดสอบความสามารถของผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบ คน จากโจทย์ที่ทางครูผู้สอนมอบให้
แชมป์กับแอนนาได้รับส่งอารมณ์กันได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติดี
ตอนแรกก็อาจจะเกรงๆบ้างแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากขึ้นค่ะ
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเอาความรู้รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณครูฝากเนี่ยไปปรับใช้กันครับ
ได้หลายเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยืนการพูดการเป็นพิธีกรคู่
ค่ะก็ได้รับความรู้ใหม่ๆจากคุณครูที่ถ่ายทอดให้พวกเรา
ก็ขอให้นักเรียนลูกศิษย์ของครูทั้ง ยี่สิบ คนนะครับ โชคดีครูเป็นกำลังใจให้ครับ